อ่าครับสวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับแล้วเราก็พามาเที่ยวจุดจำหน่ายของฝากขึ้นชื่อแห่งหนึ่งของจังหวัดกำแพงเพชรแล้วครับใครผ่านไปผ่านมาจะขึ้นเหนือล่องใต้ก็จะต้องผ่านจุดนี้นะครับจุดนี้อยู่ที่บริเวณบ้านปากอ่างนะครับ นี่ทางเข้าวัดเขารัตนโชคนะครับจุดนี้เขาเรียกว่า มอกล้วยไข่นะครับมอกล้วยไข่นี่ก็คือเป็นสถานที่ที่ขายจุดขายของฝากนะครับมีทั้งเก้าอี้หวายนี่เดี๋ยวจะซูมให้ดูนะครับนี่ เก้าอี้หวายแล้วก็ไม้กงไม้กวาดนะนี่นะมันจะไกลพอสมควรนะครับ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรารีบๆถ่ายเพราะอากาศร้อนมากๆเดี๋ยววันนี้เราจะไปเที่ยวน้ำตกกันนะครับแต่ว่าขับเลยมาเที่ยวแถวนี้ก่อนนี่มีไม้กวาด ทางมะพร้าวไม้กวาดดอกหญ้านะครับมีหน่อกล้วยไข่นี่กล้วยไข่ทั้งนั้นเลยนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยเคยถามแล้วมี หลายพันเลยนะครับอย่างเช่น กล้วยเล็บมือนางอะไรประมาณนี้นะครับนี่อันนี้เป็นร้านขายของฝากนะครับ นี่ มีกล้วยฉาบกล้วยทุบกะละแมกระยาศาสตร์เยอะแยะเลยนะครับ อ่าอินทผลัมก็มี นะครับนี่กำลังทอดใหม่ๆสด แล้วก็มีแปรรูปด้วยนะนี่ตามนี้เลยนะครับ อันนี้กล้วยไข่นี่เห็นไหมขายเป็น อ่าเขาเรียกอะไรนะเป็นเครือนะครับ ไม่แพงนะครับแล้วก็ตรงเนี้ยแทบจะทุกร้านเลยนะครับ เอ่อเขาก็จะขายเฉาก๊วยชากังลาวนะครับ ใครที่เขาเอ่อไม่สามารถ แวะเข้าไปซื้อในหน้าโรงงานได้นะครับก็ มาแวะซื้อตรงนี้นะครับราคาก็จะเท่าๆกันนะครับคุณภาพก็จะสดใหม่ เหมือนเหมือนกันทุกร้านนะครับนี่นอกจาก เอ่อมีกล้วยไข่แล้วก็มีพวงกุญแจด้วยนะพวงกุญแจราคาไม่แพงนะเจ็ดบาทสิบบาทยี่สิบห้าบาท เนี่ยเราไปเรื่อยๆนะร้านก็ทำให้นึกถึงเวลาไปทางชะอำนะขับกลับมาหรือไม่ก็เป็น ไปทางชลบุรี เขาก็จะมี อ่าอะไรนะ เราก็จำชื่อไม่ได้ <laughs> ไอ้ที่เขาขายของฝากกันเยอะแล้วก็มี ของแห้งอ่ะเออนะแต่ก็จะเป็นลักษณะนี้นะมีน้ำผงน้ำผึ้งแคบหมูแคบหมูนะครับกระทงกระเทียม นะอ่าเดี๋ยวเราเดินไปตรงนู้นนะคือจริงๆแล้วเนี่ย มันยาวมากนะเดี๋ยวตัดภาพไปตรงนู้นครับ อ่ามากันต่อครับนี่เขาขายเป็นถุงอย่างนี้เลย มีกล้วยตาก อบน้ำผึ้งนะครับเอออันนี้ก็มีมาจากหลายจังหวัดเนาะเขาก็มาฝากขาย อ๋อนี่โรย อ๋อ โรยผงปาปริก้านะครับนี่ ใส่ อะไรนะไส้เผือก ใส่โอวัลตินใส่โอ้เยอะแยะเลยนะครับ นี่ขายไม้กวาดด้วย อ่ามา เห็นไหมร้านเขาจะยาวๆมากเลยนะ อ่า คือถูกใจร้านไหนก็แวะได้ราคาพอๆกันหมดนะครับอันนี้ก็จะมี กล้วยหวานๆนะนี่เฉาก๊วยชากังราวนะครับหน่อกล้วยไข่เนี่ยยี่สิบบาทเองนะ นี่แล้วก็มา หน่อกล้วยเสียชัดการันตีนะครับนี่ นี่นะครับ ของแท้เลยนะครับนี่ เสียชัดเปหนักนะ <laughs> เนี่ยร้านก็จะเป็นอย่างนี้ยาวๆครับ คือจริงๆแล้วมันจะมีอยู่สองฝั่งนะโอ้ยอันนี้มีสีเขียวด้วยเลย มีสีเขียวมีดอกเม็ดทานตะวันแบบลูกแบบเม็ดใหญ่ๆเลยนะครับกล้วยอบน้ำผึ้ง เนี่ยอย่างที่บอกแล้วหน่อกล้วยเนี่ยเพียบเลย นะเครือกล้วยสวยๆนะซื้อกลับไปฝากคนที่กรุงเทพนะครับนี่ อ่า อ่าต่อไปนะมาดูอีกร้านถัดไปเรื่อยนะมันยาวมากนะประมาณหนึ่งเกือบหนึ่งกิโลได้นะ <laughs> จะมีสองฝั่งนะฝั่งนู้นก็มีนะครับเนี่ยฝั่งนู้นก็มีนะอันนี้จะเป็นฝั่งที่ไปจังหวัดตากขึ้นเหนือนะครับอันนี้เป็นฝั่งที่จะ ลงใต้เข้ากรุงเทพนะครับ โอ้ร้านนี้ก็ มีน้ำผึ้งด้วยนะน้ำผึ้งมาจากกำแพงเพชรเหมือนกันแหละทุกอย่างของกำแพงเพชรทั้งนั้นเลย นะครับ ราคาไม่แพงนะช่วงเทศกาลเนี่ยรถติดยาวเลย นะ นี่ เยอะแยะเลยนะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นข้าวเกรียบหมูข้าวอะไร แคบหมู นะ เนี่ยร้านก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นกัน อืมนี่ร้านป้าเหวานะครับป้าเหวา คือร้านก็จะขายแบบของแนวแนวเดียวกันเลย เนาะเรามาดูป้ายชื่อร้านกัน <laughs> ดูดิ ชื่อป้ายร้านนะครับเนี่ยทั้งนั้นเลยนะครับ ใครชอบใจร้านไหนก็ แวะซื้อกันนะ นี่แต่ดอกเออไม้กวาดเนี่ยสวยๆเลยนะ อ่านี่นะครับไม้กวาดสวยๆเลย อืม บางทีจุดจำหน่ายของฝากที่มาจากชะอำเนี่ยก็จะต้องผ่านก่อนถึงสมุทรสงครามนะเขาจะมีตามไหล่ทางอะทำให้นึกถึงแบบอารมณ์แบบประมาณนั้นเลยนะครับ อ่า เนี่ยจะเห็นว่ามีป้ายเฉาก๊วยชางลาวขายแทบจะทุกร้านนะครับ แวะร้านไหนก็ได้นะ มีขายเหมือนเหมือนกันหมด อันนี้หน่อกล้วยนะจะตัวใหญ่เลยต้นกล้วยหอมทอง เนี่ยก็มีขายอยู่แค่นี้แหละประมาณแบบ ไม้กวาดทางมะพร้าวไม้กวาดดอกหญ้านี่ก็มีเอ้ยร้านนี้มีขนมโมจิด้วยนะครับ นี่ ขนมโมจิมีฟิชโชนะใช่ชื่อฟิชโชหรือเปล่าแต่ว่ามันมีมีพวกสาหร่ายแล้วก็ปลาเส้นอะนะแคบหมู นะกายศาสตร์เนี่ยของขึ้นชื่อเมืองกำแพงเพชรเลยนะกายศาสตร์ โอ้อันนี้เป็นสี น่า อืม นี่นะครับมีหลากหลายมีกล้วยเผือกฟักทองนะ อ่า ตรงนี้ก็เกือบสุดละ
ไม่เป็นไร ร้านนี้ แม่ครับแกะให้หน่อย
อืม
นี่นี่กำลังทอด
ใช่ถ่ายอ่าป้ายด้วยป้ายร้าน
เออ
เออไม่มีป้ายนะ
ระวังนะครับมาก
อ่าตอนก่อนก็ได้เดี๋ยวไปพวกเฟอร์นิเจอร์ ตั้งแต่เรือเลยครับใช่เรือ
อืม
ซื้อกันมาพี่
เนี่ยไปปลูกต้นไม้
อืม
ที่ร้านอาหารแบบ
เล็กเข้าไปใกล้ๆหน่อยเข้าไปใกล้
นี่นี่ดูดูดู ดูกันยักษ์นี่
เออ
เฮ้ยเร็วเร็วหัว
อันนี้หลักกิโลที่
ตาเหรอ
ยี่สิบเก้า มีกระถางด้วย
ฉีกยังไงให้มันเลอะได้ล่ะ ฮะไปฉีกยังไงเนี่ยเฮ้ยพวกกินอะไรกินยากอย่างเงี้ยไม่อย่าไปซื้อมากินนะ
อ่ะเล็กแค่นี้ก่อน stop ก่อน
เลอะเลยเห็นไหมไอ้ลุกขึ้นยืน
อืมช้านะ
โอ้
ไอ้ที่เปไง
ช้า
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยเวลา ใช้อย่างช้างสมัยนี้มันดูดิ
ช้าอย่างนี้เนาะ
นิดเดียว
ไม่งั้นเดี๋ยวแพนกล้องเร็ว
แพงด้วยเล็กด้วย ซื้อไก่ไปตั้งที่บ้าน
นี่นะแล้วก็ตรงนั้นอีกจุดหนึ่ง
อืม
มันมืดๆเล็กซูมเข้าไปหน่อยก็ดี
ซูมแล้ว อืม
หมูเนี่ยใหม่ๆเนี่ยหยวกแก่เลยเนี่ย
น่าเฉาก๊วยถุงเฉาก๊วย
โอ้โหดูไม่ใส่ผ้าปะเตะเนี่ยไม่ใส่ผ้าปะเตะนี่จริงๆ
อืม อืม
มันก็ไม่ ดูที่นั่นน่าสงสารนะตากแดดตากลม
อืมหน้าจืดจืด
คือน่าสงสารใช่ไหมเห็นตากแดดตากลมตากฝน
หน้าซิด
สุดแล้ว
แก่เลย
แล้วก็จบท้ายด้วยเล็บถ่ายด้วยต้นไม้สีแดงๆนะ
เออ โอเค
ค่อยๆแพนขึ้นไปต้นไม้
เนี่ยโดยเฉพาะเนี้ยหน้าลุงไม่มีละหน้าซิด
เออแล้วก็ต้น อันนี้นะครับที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้ก็คือ ตลาดมอกล้วยไข่นะครับ ร้านยาวมากๆเป็นกิโลเลยนะครับเนี่ยตรงนู้นนะเมื่อกี้เราเดินถ่าย ตั้งแต่ตรงนู้นเลยไกลๆนู้นเลยครับเดินมาเรื่อยๆเดินมาเรื่อยๆนะครับ เนี่ยเห็นความยาวนะครับเนี่ยของร้านค้านะแต่จริงๆแล้วนะสรุปแล้วร้านค้าจะขายของเหมือนเหมือนกัน นะครับอ่าเฉาก๊วยเชิงเรานะมีแทบจะทุกร้านเลยนะครับเพราะว่าเป็นของดีขึ้นชื่อของเมืองกำแพงเพชร นอกจากนั้นก็จะมีพวกเฟอร์นิเจอร์ไม้สักต่างๆนะครับไม้กงไม้กวาด อ่าแล้วก็มอไข่จะมีทั้งสองด้านนะครับด้านนี้เขาก็มีนะเนี่ย มีนะแต่เราคงไม่ได้ถ่ายให้นะครับเพราะตอนนี้เราจะ อ่าลงไปที่กรุงเทพกันนะครับ อ่าเป็นไงบ้างครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งนะครับให้กับช่องปันคุณทีวีนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวไปแต่เพียงเท่านี้นะครับอันนี้คือตลาดมอกล้วยไข่นะครับอืม